ที่พญานาคตัวแสบดินชอบการแสดงของน้องเฮงอัศวฤทธิ์ที่ถ่ายทอดเป็นตัวละครหมอชโลธรหรือพญานาคชโลธรนะครับเขาทำให้ดินเชื่อได้ว่าเอ้ยนี่คือตอนเป็นหมอนะตอนอยู่กับธารเป็นแบบนี้นะตอนอยู่กับพญาเป็นแบบนี้นะตอนโกรธตอนจะกลายเป็นพญานาค inner ความเป็นพญานาคหรือตอนที่แบบอีกนิดนึงจะกลายเป็นพญานาคอ่ะเขาทำให้ดินเชื่อได้คุณผู้ชมเชื่อในการแสดงของเขาไหมครับและที่ดินชอบที่สุดณตอนนี้นะครับที่สุดเลยนะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวมีที่สุดกว่านี้คือตอนที่พญาเขาจับไหล่ของหมอชโลธรนะครับแล้วโกรธแล้วเจ็บแล้วแบบอีกนิดนึงเหมือนจะกลายร่างเป็นพญานาคถ้าไม่ได้มีเหตุปัจจัยอื่นอยู่นะ ตาสีเขียวออกมาแล้วหน้าเขาอะมันสั่นคุณผู้ชมลองย้อนไปสังเกตดูอะคางเนี่ยชัดมาก คือแบบเนี่ยคือพญานาคดินว่าบท ดินว่าตัวละครเขาเลือกคนเขาเลือกน้องเฮงอัศวฤทธิ์แล้วน้องเฮงเขาก็ถ่ายทอดออกมาดีด้วยอะทำให้แบบโหคืออันนั้นคือที่สุดแล้วอะแล้วดินก็อยากจะติดตามต่อว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงแล้วเขาทำให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะอย่างที่ดินบอกว่าเอ้ยไอตอนที่เขาเป็นหมอจิตแพทย์ผู้ที่ ธารเขารู้สึกว่าดูใจดีอบอุ่นนะใครเห็นก็อาจจะรู้สึกแบบธารแต่ว่าพออยู่กับพญามันเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมไม่ชอบไอความที่แบบมีปมในอดีตมาด้วยนะ มันเลยดูแบบเขาดูจะไม่ถูกกันเวลาที่จะอยู่แบบกับพญานะครับดูแบบพร้อมที่จะไฟจะบวกตลอดเวลาคือดินสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในจุดนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับดินชวนดูสดซีรีส์ลางสังหรณ์ทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีทางช่อง 3 กด 33 และคุณผู้ชมสามารถดูซีรีส์ลางสังหรณ์ย้อนหลังแบบ uncut ได้ฟรีภาพคมชัด 4K นะครับได้ทาง YouTube IDOLFactory Official นะครับคุณผู้ชมและอย่าลืมนะครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกซีรีส์ชวนดูซีรีส์ลางสังหรณ์ไปด้วยกันก็กดติดตามกับดินไว้นะครับทาง YouTube ช่อง indy ON AIR และ TikTok ช่องพัชรประพลวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ